คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม เสี่ยกรในฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะฮะแสดงพบกับทีม อะไรนะ อ๋อทีมดราก้อนนะครับในฝั่งตรงข้ามครับสวัสดีคุณณเนกด้วยนะครับ เท่ลมเก่ามาไหม เท่ลมเก่ามาป่ะจรัญ
11
<laughs> มันทักตัวเองว่ามาไหม <laughs> สวัสดีท่านนายกยาวด้วยนะครับสวัสดีครับ แต้มอยู่ที่0-1ครับ เอานะฮะดราก้อนเสือมาเสี่ยกรเปิดชงโอ้นิ่งครับ เรียบร้อยฮะนิ่งๆแบบนี้ เตะล็อกแต้มให้ทีมเสี่ยกรผู้ใหญ่โจ ที่น่าจับตามองก็คือทีมเสี่ยไม้นะครับ
ผู้ใหญ่โจได้แต้ม
คู่ double ทีมเสี่ยไม้ ที่มีเจ้าปาล์มท่าขอนยางกับ พีแอลเมืองเลยนะฮะ ลูกนี้ยังเปิดได้ครับแล้วชงมาหน้าตะข่ายแบบนี้ โอ้โห จังหวะเตะคอมบล็อกแต่ว่ามันออกหลังนะฮะเป็นแต้มของทีมเสี่ยกร สวัสดีพี่ลีชรมด้วยนะครับสวัสดีครับ
12-3
แต้มตามอยู่1-2ครับดราก้อน เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม ลันโป้งมาไหมท่านนายกยามถาม มาลันคนเดียวฮะนายก ลันนั่งอยู่ข้างๆครับแต่โป้งไม่มาฮะ
3-13
อาจารย์เสียงมันทัศอะเหรอ ลัน เขาบอกเสียงซ่า ฟังนะ ใช่ปะ
เสียความผู้ใหญ่โจได้แต้ม
ไม่มัน ซ่ามากไหมมันดังมากไหม เหรอ สวัสดีน้องตอง
ผู้ใหญ่โจเสร็จ
ผมพี่รามด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงคือเดี๋ยวผมอธิบายพี่น้องว่าเดี๋ยวผมเบา โอเคเบาไมค์แต่ว่าเบาไมค์ก็ ช่วยได้ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ จะทำยังไง
อีกแต้มเกม14-4เสียกรผู้ใหญ่โจได้แต้ม
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่หมูขอนแก่นด้วยนะครับ นายกยาวถามว่าแอลคู่ใครแอลคู่กับเจ้าปาล์มท่าขอนยางฮะนายกยาว
ในเซตที่หนึ่ง มหาเจ้าหญิงแม่ปักชนะ 15-5 นักกีฬาพัก
เอาละฮะ น่าจะเบานิดนึงแล้วนะครับสำหรับเสียงซ่าๆผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่าเพราะว่าเสียงซ่าๆอันนี้จะเกิดจากตัวแอร์ที่ผมจะต้องติดไว้ที่โทรศัพท์นะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วโทรศัพท์เวลาโทรศัพท์มันร้อนแล้ว มันจะตัดแล้วก็ดับไปนะครับมันเสี่ยงอันตรายนิดนึงฮะ แล้วก็ทำให้การถ่ายทอดเดี๋ยวเกิดปัญหาก็นิดนึงนะครับ แต่น่าจะเบาลงแล้วฮะเพราะว่าผมเบาตรงวอลุ่มไมค์เอาละครับก็เอาพอประมาณนะครับพอประมาณนะฮะ
ในเซตที่สองมหา เจ้าหญิงแม่ปัก เสิร์ฟ
สวัสดีพี่ทนด้วยนะครับพี่สุทนบันเย็น เอ๊ะเอาโสไม่เห็นพี่ทนมาเล่นเนาะรัน
พร้อม
ฮะ
0 0
เหรอ ฮะ ลูกนี้ครับทีมเสี่ยกรเอาล้นไปแบบนี้ครับดากอนเปิดชง แต่หยอดเบาๆล็อกแต้มให้ทีมดากอนไปได้นะฮะ เหรอ อ๋อ เสียงดีแล้วเนาะขอบคุณครับท่านนายกครับปู่ปานเหลืออีกทีมแข่งคู่ไหน จากลุงพจน์ใช่ไหมฮะปู่ปานอีกทีมหนึ่งก็คือทีมของเจ้าปาย ยัง ไม่ลงสนามครับยังไม่ลงนะฮะ ทีนี้ โปรแกรมตอนที่ก็จับฉลากนี่ ไม่มีแล้วฮะเพราะว่าเขา
2
โน่นนะครับเขียนอยู่ตรงโต๊ะกองในการ สวัสดี น้องนบด้วยนะครับ
เดี๋ยวครับผู้โจได้แต้ม
เสียงชัดเจนเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ลม เอาละฮะก็ชัดเจนแล้วเนาะอ้าวล้นลูกนี้ไปแล้วเป็นแต้มครับทีมเสี่ยกร ผู้ใหญ่โจ
1 2
ยาวด้วยนะครับ สวัสดีพี่สวัยแม่สอด สวัสดี สอรัตด้วยนะครับสอรัตนี่ ถ้าจำไม่ผิดอดีตทีมชาติพม่าที่มาอยู่เชียงใหม่เนาะ เพราะว่าเคยไปถ่ายเชียงใหม่ครั้งหนึ่งจำได้ว่าชื่อสอรัต
เดี๋ยวครับผู้โจได้แต้ม 3 เท่า
โอ้ตอนนี้แต้มทีมเสี่ยกรผู้ใหญ่โจตามอยู่5-11ครับเอาละฮะ ทีมดราก้อนเปิดชงนิ่งๆแบบนี้ แต่จังหวะที่เตะลูกนี้ออกหลังเป็นแต้มของทีมเสี่ยกร
3 4
แชร์ดิกดแชร์เป็นไหมนะ
มาขับเพื่ออีกแต้ม
แต้มอยู่ที่ 11-6 ดราก้อนเสิร์ฟลูกนี้อุ้ยออกหลังไปนิดเดียวครับ
ได้แต้ม
ตัวนี้เสียบเปาด้วยนะครับเสียบเปากกโอ พิษณุโลกบ้านเราน่าจะจัด3-3ท้ายคอร์ดบ้างนะครับพี่
3 6
ก็ อันนี้ก็ไม่กล้าจะออกความคิดเห็นเท่าไหร่นะพี่เพราะว่าผมถึงแม้ผมจะออกความคิดเห็นไปมันก็ แทบจะ อะไรดีแทบจะเป็นไปไม่ค่อยได้นะฮะเพราะว่า เวลาจัดตะกร้อแต่ละครั้งก็จะอยู่ที่คนจัดนะฮะอยู่ที่คนจัด ก็อยู่ที่ว่าคนจัดนั้นๆนะฮะเขาจะสนใจเหลี่ยมไหนยังไงเนาะมันก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าพูดไปก็สองไพเบี้ยนิ่งเสียก็ตำลึงทองดีกว่า
3
สวัสดีน้องแบงค์อุดิตด้วยครับโอ้โหงานแบบนี้ขาดแบงค์อุดิตกับเจ้าเฟรมได้ไงเนี่ย double แบบนี้ double แบบนี้ทางของแบงค์อุดิตเลยนะฮะ ขาดได้ไงเอ่ย
7
เอาที่สะดวกครับพี่ใช่พี่พศก็ ต้องแล้วแต่คนจัดเขานะฮะเนาะ เพราะบางครั้งก็เคย พูดไปบอกไปเขาก็ แค่ฟังแต่เขาก็ไม่ทำอะไรกันเนาะก็แล้วแต่ฮะ
ตะกร้อได้แต้ม15-7เกมสลักครับเป็นแดง
เอาละเกมในเซตแรกผลการแข่งขัน
สนามที่2ครับคู่ต่อไปนะครับลุงแดงห้วยใหญ่
ก็เป็นทีม ดราก้อนนะครับตอนนี้เป็นฝั่งมาอยู่ฝั่งผู้บรรยายฮะ กับทีม เสี่ยกร ผู้ใหญ่โจตอนนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเซตแรกก็เป็นทีมดราก้อนนะฮะเก็บเซตแรกไปได้ก่อน มาชมเซต2กันครับ
สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0
เอาละครับทีมดราก้อนเสิร์ฟลูกนี้ ออกขวาหน่อยๆยังเปิดได้อยู่ครับเสี่ยกรเตะมา โอ้กรรมการบอกว่าโดนแขนนะครับ
5-10 มะขามแช่อิ่มได้แต้ม
นบบอกว่าไม่ได้ไปนะครับพี่ เค มาอยู่บ้านครับอ๋อ ครับ ทำ
อ๋อ เสียบกับผู้ใหญ่โจได้แต้ม
ไมข้อความมันขึ้นแล้วก็หายไป งง อ้าว ทำไม
6-11
0-2
มะขามแช่อิ่มได้แต้ม
อ๋อนึกว่าภาพค้างขออภัยครับ พี่เก้ครับเขาจัดงานอะไรครับเป็นงานประจำปีของวัดช้างเผือกที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะเขาจัดแข่งทุกปีนะครับแต่ว่าผมมีโอกาส เพิ่งมีโอกาสได้มาครั้งแรกนะฮะที่มาถ่ายทอดสดแต่จริงๆแล้วเขาจัดมาเป็นประจำทุกปีนะฮะ ก็ในแต่ละปี เหลี่ยมก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่หลักๆเลยก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
13
จะมี open แล้วก็มี double แล้วก็ ภายในนะครับ ปีก่อนๆมานั่นก็มี double เดินสายมาค่อนข้างเยอะนะฮะ
1-3
แต้มตอนนี้อยู่ที่1-3ครับดากอนตามอยู่นะฮะ เอาละครับหน้าขวาลูกนี้เปิดชงนิ่งครับทีมเสี่ยกรผู้ใหญ่โจ แต่ว่าเตะ
เสียบกับผู้ใหญ่โจได้แต้ม
ลูกนี้ติดบล็อกของทีมดากอน สวัสดีน้องวุฒิประกันภัยด้วยนะครับ
3-2
แต้มอยู่ที่3-2ครับเสี่ยกรขึ้นนำเสิร์ฟลูกนี้
ก็ได้แต้ม
แหลงไปหน่อยฮะออกหลังครับเป็นแต้มของดากอน
ผู้ใหญ่โจได้แต้ม
สวัสดีคุณโลอภิวัตรด้วยนะครับพัศกร
3 เท่า
แต้มอยู่ที่3เท่าครับเคาะไปเบาๆช่องขวาอ้าวจังหวะนี้เนี่ยแหละครับจังหวะเปิดแล้วไม่เข้าใจกันนะ ตัวชงก็จะเข้ามาแล้วตัวทำก็เปิดแล้วก็เนี่ยนะครับระแวงระแวงกักกักกันอยู่นะฮะ
เสียบกับผู้ใหญ่โจได้แต้ม
ตัวดีน้องเจ๊กนะครับ
10-13
ลูกนี้เอาละครับเนี่ยแหละฮะน้ำหนัก ตะกร้ออยู่นะมองไม่เห็น โอ้น้ำหนักดีครับเมื่อสักครู่ลงปลายเส้นเนี่ยแหละฮะ
มะขามแช่อิ่มได้แต้ม
4 เท่า
อีกแต้มเกม 14-10
ครับลูกนี้ทัดบล็อกออกไปครับเป็นแต้มของทีมดราก้อน เอ้าทำไม ไปโดนอะไร
15-10เกมเส้นหลังครับ
ส่งตะกร้อ
ที่เป็นผู้แข่งขันมะขามเต้นอีกแล้วจากปีชนะ2 เกม
ฮะเปล่าไม่ใช่อ่ะ อุ้ย ยังไงเนี่ยอยู่ๆอ๋อโอเค แต้มอยู่ที่4-5ทีมเสี่ยกรตามอยู่นะฮะ นะครับจังหวะนี้เสิร์ฟไม่ข้าม
6-4
แต้มอยู่ที่6-4ไปที่ลายขวาเอาละครับเปิดไม่หลุดชงเองตีหัวแก้ไขข้ามมาเอาละครับดราก้อนชง แล้วก็แตะหยอดเนี่ยแหละครับเรียบร้อยฮะ แต่ก็บางจังหวะก็ไม่ต้องไป รุนแรงตูมตามนะครับอยู่ที่การชิงไหวชิงพริบ
4-7
เพราะว่าตะกร้อดับเบิลแบบนี้ต้องเป็นการ เล่นเหลี่ยมนะฮะเขาเรียกเล่นเหลี่ยมครับ
สกอร์ได้แต้ม7-5
แต้มตอนนี้อยู่ที่7-5ดราก้อนขึ้นนำนะครับโอ้จังหวะนี้เสิร์ฟออกหลังไปนิดนึงฮะ
สกอร์ได้แต้ม
เป็นแต้มของทีมเสี่ยกร
6-7
แต้มอยู่ที่6-7อีกแต้มเดียวจะทันนะฮะ โอ้โหยังแรงดีอยู่นะครับทีมเสี่ยกรเสิร์ฟออกหลังฮะ
ในเซตที่1ดูเกมที่ส่งนักกีฬาลงสนาม
เปลี่ยนมาทางทีมดราก้อนจะได้เสิร์ฟครับ
สองทีมพร้อม
8-6
ขึ้นนำอยู่ที่8-6ไปช่องกลางยังเปิดได้อยู่ครับทีมเสี่ยกร เอาละฮะเตะล็อกแต้มลูกนี้ได้อยู่ครับ
สกอร์ได้แต้ม
แต่เหมือน ผู้เล่นของทีมเสี่ยกรจะมีอาการ บาดเจ็บอะไรหรือไม่ฮะ
สกอร์ครับ
สวัสดีน้องวุ้นด้วยนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
7
คุณเติ้ลเพชรไพลินไก่ชนฟาร์ม เอาละครับเนี่ยแหละฮะเสิร์ฟเบาๆตัดหยอดหน้าซ้ายครับ เป็นแต้มฮะทีมเสี่ยกร
8 เท่า
แต้มมาอยู่ที่8 เท่าแล้วครับ รอบนี้เป็นรอบดิ้นตายสุดๆนะฮะต้องหนีแพ้กันทุกทีมนะครับแพ้ไม่ได้นะฮะในรอบนี้ถือว่าเป็นรอบน็อกแล้วนะครับ
8 9
แต้มอยู่ที่8-9เอาแล้วครับจังหวะนี้เสิร์ฟไม่ข้าม ก็เป็นแต้มของทีมดราก้อน
10 8
แต้มอยู่ที่10-8ครับดราก้อนยังขึ้นนำอยู่นะฮะไปช่องซ้าย ชงย้อนกลับมาหน้าตะข่าย
ดราก้อนได้แต้ม
โอ้จังหวะนี้เตะยังเตะไม่ข้ามอยู่นะทีมเสี่ยกร ก็เป็นแต้มของทีมดราก้อน
8 11
แต้มตามอยู่8-11ครับ มาทางหน้าซ้ายเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับแก้ไข ลูกนี้ไม่ข้ามเป็นแต้มของทีมเสี่ยกรผู้ใหญ่โจนะฮะ <laughs> เสี่ยเปา มิ
11 9
เสี่ยเปาคอมเมนต์มาบอกว่าแอดมินอย่าลืมใจเกินร้อยนะครับ M150 เนี่ยที่อย่างเงี้ยคอมเมนต์เนาะรันเนาะแทนที่จะซื้อมาให้เราเนาะนี่แอบนินทากันผ่าน
ดราก้อนได้แต้ม
Facebook นี่แหละ นินทาผ่านไลฟ์สดนี่แหละ <laughs> ตอนนี้นั่งอยู่กับ แอดมินรันนะฮะ ก็อีกหน่อยก็คงจะ บรรยายได้เก่งนะครับเพราะตอนนี้มานั่งศึกษาดูงานอยู่นะครับ
9 12
แต้มตัวนี้เสี่ยกรตามอยู่9-12ค่อนข้างห่างนะฮะสำหรับแต้มไหลแบบนี้เอาละครับดราก้อนเปิดแล้วก็ชงนิ่งๆแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ
ได้แต้ม
แต้มอยู่ที่13-9เสี่ยเปา กดหัวเราะมา ฮะ เสี่ยเปากกโอเนี่ย13-9ครับ ช่องขวายังเปิดได้อยู่โอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ โนแล้วครับ
แต้ม
โอ้ คงกลัวจะโดนป้ายนะฮะก็โอ้โหงัดออกข้างไปเยอะขึ้นแท่นแล้วครับสำหรับทีมดราก้อน
ก่อนตัวผู้เล่น
ทีมเสี่ยกรเปลี่ยนตัวผู้เล่นออกนะฮะหมายเลข21ครับเอาหมายเลข9ลงมา โอ้โหจะแก้เกมทันหรือไม่ทัน
อีกแต้มเดียวเกม
อีกแต้มเดียวจะเกมแล้วครับดราก้อน
9-14
แต้มตอนนี้อยู่ที่9-14หน้าขวาโอ้โหการเปิดนิ่งชงนิ่งแบบนี้เนี่ยนะครับต้านไม่อยู่แล้วฮะผลการแข่งขันก็เป็นทีมดราก้อนครับ
5-9เกมสลักครับในเซตที่ 2 น้องดราก้อนชนะตั้งแต่
เอาชนะทีมเสี่ยกรผู้ใหญ่โจไปด้วยสกอร์
5-9
2-0 เซต
ก็ชนะ